สวัสดีทุกคนครับ GPT-5 ตัวล่าสุดเนี่ยออกแล้วนะ อันนี้เป็นกระแสเป็น hype มานานเหมือนกัน เพราะว่าคุณแซม อัลแมนเนี่ยที่เป็น CEO ของ OpenAI เนี่ยเขาบอกว่า GPT-5 เนี่ยน่าจะเข้าใกล้กับ AGI โอ้โหคำว่า AGI เนี่ยคือ Artificial General Intelligence นะครับ ก็คือ AI ที่มีคุณลักษณะเนี่ยเหมือนกับมนุษย์เลย คือมันใช่เหรอนะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่อย่างน้อยๆเนี่ยเขาออกมาแล้วนะครับ เหมือนที่ผมโชว์ที่หน้าจอแบบนี้หลายคนก็เจอดราม่าเหมือนกันว่า เอ๊ะ มันเก่งจริงหรือเปล่า อาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ หรือบางคนบอกว่าเก่งมาก แล้วก็ราคาดีด้วยนะ เดี๋ยววันนี้ผมว่าเราจะมาทดสอบการใช้ GPT-5 กัน วิธีการใช้ GPT-5 นะครับ ก็คือเข้าไปที่ chatgpt อันเดิมเลยเหมือนเดิมเลยนะครับ ไปที่ chatgpt.com นะ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปเหมือนปกติเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าแบบผ่านเว็บไซต์เนี่ย หน้าจอมันก็จะดูสวยงามเป็นแบบนี้ คือแบบไม่ค่อยคุ้นตาเท่าไหร่เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไปใช้กับโทรศัพท์มือถือนะครับ ใช้กับแอปเป็นประจำเนี่ย หน้าจอมันจะเหมือนเดิมเลย เพราะว่าแอปไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมาก เว็บเท่านั้นเองก็จะมีรูปแบบที่เปลี่ยนไปเมนูต่างๆเนี่ยมันก็จะมีการซ่อนอะไรกันมากขึ้นนะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าตาคร่าวๆเขาก่อนนะว่า ด้านซ้ายมุมสุดนี้ถ้าสังเกตนะครับ มันก็คลิกเข้าไปเนี่ยเขาจะให้เราอัปเกรดอันนี้เหมือนเดิมเลย แต่ตัวที่อาจจะแตกต่างเนี่ยคือเมนูด้านล่างตัวนี้มันหายไปเลยนะ มันจะมีตัวที่เรียกว่า add file เนี่ยซึ่งทุกอย่างมันจะมีอยู่ด้านล่างเนี้ยหมดเลย และฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยนะครับเมื่อผมเปิดเข้ามาเนี่ยจะเห็นว่าจะมีฟังก์ชันในการเชื่อมโยงกันกับระบบไฟล์ที่เรามีอยู่ใน Cloud ใน Google Drive หรือใน SharePoint ของเราด้วยนะ เลื่อนมาด้านล่างเนี่ยเขาก็สามารถจะมีโมเดลที่ตัวใหม่ล่าสุดของเขาเรียกว่า Study and Learn ตัวเนี้ยมันพอกดเข้าไปแล้วเดี๋ยวผมค่อยกดให้ดูแล้วกันเนาะ เอาไว้สำหรับการที่ได้เรียนรู้นะครับ เหมือนกับเขาจะไม่ตอบคำถามเราตรงๆอ่ะ แต่ว่าบอทเขาจะพยายามเหมือนถามเราให้เราคิดอะไรแบบนี้นะ เอาจริงๆผมว่าไม่ค่อยมีคนใช้หรอกฟีเจอร์เนี้ย เพราะว่ามันใช้ยากเกินไป หมายความว่ามันต้องคิดเยอะ คือเวลาเราใช้ chatgpt เราก็ไม่ค่อยอยากคิดใช่ไหม แต่ก็เพราะเขาคงกลัวว่าเราไม่ได้หัดคิดอ่ะ ก็เลยจำเป็นต้องมีตัวนี้มาให้เราได้หัดคิดได้เรียนนะครับ มีเรื่องของการสร้างภาพคิดให้ยาวขึ้น การทำ Deep Research พวกนี้ผมบอกวิธีการใช้งานไปหมดแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างกันแล้วกันนะครับ กับวิธีการใช้ chatgpt ตั้งแต่ต้นจนจบ นอกจากนั้นนะฟีเจอร์มันจะคล้ายๆเดิมเลยนะ ไม่ค่อยแตกต่างกันไปสำหรับ GPT-5 เพราะตัวที่สำคัญของ GPT-5 เนี่ยมันไม่ใช่ตัว interface ไม่ใช่ตัวหน้าตาแบบนี้นะครับ เพราะความสามารถของเขาเนี่ยมันอยู่ที่มันสมองของเขานะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันสมองเขาเจ๋งแค่ไหน ย้อนกลับไปดูที่หน้าเว็บไซต์หลักของเขาเลยนะครับ GPT-5 ในหน้าเว็บไซต์หลักของเขาเนี่ยเขาจะบอกว่า GPT-5 เนี่ยเก่งมากนะ เก่งในด้านใดบ้างเรามานั่ง test ทีละอย่างเนาะ เก่งในเรื่องของการตอบคำถามนะ ฉลาดที่สุดเท่าที่เคยมีมา ฉลาดจริงเหรอ เดี๋ยวเรามา test ดูนะ นอกจากนั้นนะครับเขาก็ ยังจะเขียนเก่งด้วย คือเขียนเป็นภาษาเหมือนมนุษย์นะ นอกจากจะคิดเก่งแล้วตอบเก่งแล้วยังเขียนเป็นภาษามนุษย์ได้เดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่าเนาะ ในสภาวะงานจริงๆนะครับของเราเนี่ยบางทีเราก็ต้องมีการร่างเอกสารถูกไหมครับ การร่างเอกสารเนี่ยผมไม่ร่างเอกสารเองแล้วนะ ตอนนี้ก็คือผมก็จะคิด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 แบบคร่าวๆอ่ะแล้วให้ตัว AI เนี่ยเขาร่างเอกสารเป็นภาษาสละสลวยให้ผม โดยมีรายละเอียดต้องครบถ้วนทั้งหมดนะ ในที่นี้เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ ผมก็จะ list อะไรไป เรื่อยๆนั่นแหละ แล้วก็จะลองให้เขาร่างเอกสารแบบแนว format ราชการให้ผมดูดูซิว่าเขาจะทำได้ไหมเนาะก็ผมก็เขียนสั้นๆแบบนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่ามัน error ไปแล้วนะแต่จะเขียนยาวจะเกินไปจากนั้นผมจะสั่ง GPT-5 นะ สั่งไปเลยว่า สมมุติว่าคุณคือนักเขียนโครงการนะแบบเอกสารราชการนะอันนี้เขาเรียกว่าการทำ prompt engineering นะครับ ซึ่งผมก็ได้บอกวิธีไปแล้วนะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันว่าการ prompt engineering เนี่ยใช้หลักการสิ่งที่เรียกว่า RGC Role Goal Context นะ Role ก็คือสมมุติบทบาทให้กับเขานะครับ Goal คือใส่เป้าหมายที่ชัดเจน แล้วก็สุดท้ายคือ Context ให้ข้อมูลประกอบให้กับเขารู้เรื่องมากขึ้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้การใช้งานแชทบอทเป็นไปได้ดี เรียบง่ายแล้วก็ตรงจุดได้มากขึ้นนะครับ ผมก็ใช้เทคนิคแบบเดิมเลยคือใช้เทคนิค RGC ผมบอกว่าให้เขาเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญในการใช้ภาษาไทย อยากแบบทางการแบบเอกสารราชการด้วยนะ ก็ช่วยเขียนข้อเสนออันนี้ก็คือ Goal เนาะนะ Goal ก็คือให้เขียนไปนะครับ แบบ format ด้านล่างแล้วก็ context นะ context ก็คือ ข้อมูลที่เรามีให้นิดหน่อยอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเนื่องจากว่ามันฟรีไง เดี๋ยวผมโทเค็นผมจะหมดนะครับ ผมขอให้เขียนแบบแค่ไม่เกิน 100 ตัวแล้วกัน อะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวพอมันเขียนยาวๆ แล้วโทเค็นจะหมดเราจะไม่ได้ทดสอบครบนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูซิว่าเขาจะตอบว่าอะไร สรุปว่าตอบอยู่แค่นี้สั้นเกินไปนะ <laughs> เดี๋ยวผมขอเพิ่มแล้วกันนะ100ตัวอักษรจะมากน้อยเกินไปเอาสัก300ก็ได้อ่ะ300ตัวอักษรก็ยังน้อยอยู่นะครับอ้าวตายแล้วยิ่งไม่ต้องกำหนดเลยละกัน <laughs> ไม่ต้องกำหนดดูซิออกมายังไงโอเคออกมาแล้วนะครับบอกในปัจจุบันเรียนรู้ด้าน programming สนใจอย่างแพร่หลายเทคโนโลยีนี้ดีส่งผลได้เรียนได้ดีมีวัตถุประสงค์เดี๋ยวนี้มีกลุ่มเป้าหมายโอ้โหสิ่งที่รู้นี่ทำงานเร็วมากแต่เนื้อภาษาเนี่ยถือว่าใช้งานได้ดีพอสมควรนะครับมันอาจจะไม่ได้แบบวิชาการวิชาการมากๆเนาะแต่ก็โอเคอยู่นะความสามารถต่อมาของเขาก็คือว่าเขาสามารถจะเขียนโค้ดได้ดีนะครับ เขียนโค้ดได้ดีเนี่ยเพื่อเราใช้เป็นประจำเราคงไม่ได้จะมานั่งเขียนโค้ดเองหรอกเนาะแต่ว่าตัวที่เกี่ยวข้องกับการเขียนโค้ดก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะลอง new เอกสารมาใหม่เนาะแล้วก็ลองให้เขาลองวิเคราะห์ข้อมูลดูว่าเป็นอย่างไร ซึ่งผมก็มีข้อมูลช่องของผมอยู่นะ สมมติผมมาเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหม ผมก็เป็นโปรแกรมเมอร์ด้วยนะ ก็เอาลากไฟล์ข้อมูลสถิติของช่องผมใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ prompt ที่ผมใช้เนี่ย ผมจะใช้เป็น prompt แบบปกติเลยนะ เป็นแบบมาตรฐานธรรมดานะครับ คือแค่บอกว่าให้คุณเป็นนักวิเคราะห์ข้อมูลนะ ก่อนอื่นให้คุณช่วยคิดก่อนว่าผู้บริหารเขาอยากรู้อะไรจากข้อมูลนี้ จากนั้นถึงค่อยวิเคราะห์ข้อมูลให้สอดคล้องกับความต้องการของเขาเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าไฟล์ที่ผมใส่เข้าไปเนี่ยลากเข้าไปใส่แล้ว แล้วก็ใช้ prompt มาตรฐานแบบนี้ GPT-5 เนี่ยเขาจะเก่งแค่ไหนที่จะวิเคราะห์ได้หรือเปล่านะครับ จุดสำคัญของตัว GPT-5 เนี่ยมันเป็น Unified Model ที่มีโมเดลเล็กๆหลายตัวมีความสามารถหลายๆอย่างเนี่ยรวมเป็นโมเดลอันเดียวกันนะ ซึ่งเขาสามารถจะคิดได้ว่า เอ๊ะ ถ้าคำถามแบบนี้ควรจะตอบสั้น หรือควรจะตอบยาว หรือควรจะคิดเยอะ หรือควรจะวิเคราะห์อย่างไรนะครับ เหมือนในที่เนี้ยเขาอะพยายามที่จะคิดแบบยาวๆเลย เพราะว่าข้อมูลที่ผมใส่เข้าไปอะหรือคำถามเนี่ยมันเป็นคำถามเชิงลึก เป็นคำถามเชิงกลยุทธ์ ดังนั้นน่ะเขาก็เลยฉลาดพอที่จะเลือกการคิดแบบยาวนะครับ แล้วก็นี่ไงเริ่มจะเขียนโค้ดแล้วนะ ดูแล้วเขาน่าจะเขียนเป็นภาษา Python นะ แม้ว่าผมจะไม่ได้บอกอะไรเขาก็ตามว่าใช้ภาษาอะไรนะครับ ก็เขียนยาวมาเรื่อยๆเลย ดูดิ ดูดิ โอ้โห เป็นภาษา Python หมดเลยนะ แล้วหวังว่าเขาจะรันให้ผมด้วยหรือเปล่าเนี่ย ผมปิดตรงนี้นิดนึงจะได้ไม่ยาวเกินไปนะ ตอนนี้อยู่ในช่วงการเขียนโค้ดนะครับ แสดงว่าเขาคิดเสร็จแล้ว ดูซิว่าเขาคิดอะไรกัน อ๋อ เขาก็คิดก่อนเลยว่า ผู้บริหารเนี่ยน่าจะอยากดูเรื่องของCTR อะไรแบบนี้เนาะ ดูว่ามีคนดูเป็นยังไง มีคนสนใจแค่ไหนนะครับ แล้วก็ Return of Investment ก็คือ ROI เป็นยังไงนะ เดี๋ยวลองดูว่าเขาเนี่ยจะมาวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยออกมาเป็นอย่างไร โอเคนะครับ เขาวิเคราะห์ออกมาแล้วนะ เขาก็จะดูข้อมูลของผมไป แล้วก็โอ้ฟอนต์ภาษาไทยใช้ไม่ได้แน่นอนนะ ขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ ก็วิธีการแก้ไขก็คือบอกว่าให้เป็นภาษาอังกฤษนะ เขาก็จะได้มองเห็นชัดเจนนะครับ แต่ในเนี้ยนะ ตอนนี้ก็จะมีวิดีโอบางวิดีโอนะ มีการวิเคราะห์ top วิดีโอของผมว่ามีคนดูเนี่ยหลักแสนแล้วนะใน Microsoft Teams นะครับ Lisa ก็เกือบเกือบแสนอะไรอย่างนี้เนาะ ก็มีการวิเคราะห์ rank วิดีโอ top 10 ให้มาให้เราดู แล้วก็รวมถึงอะไรก็ไม่รู้ละตอนเนี้ย <laughs> มันขึ้นขึ้นลงลงนะ ไม่รู้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าผู้บริหารน่าจะอยากรู้เนี่ยภาพรวมเป็นยังไง คอนเทนต์ประเภทใดได้ผล เวลาระยะเวลาเป็นยังไง แล้วก็ข้อเสนอแนะเป็นยังไงนะครับคือเอาจริงๆ ผมก็อาจจะไม่ได้เชื่อเขา 100%นะครับ เพราะว่าข้อมูลที่เขาได้เนี่ยก็เป็นข้อมูลบางส่วนเท่านั้นเอง แล้วก็ไม่ได้เป็นข้อมูลใหม่ด้วย แต่มันก็ทำให้เห็นว่าตัว GPT-5 เนี่ยก็มีความสามารถในการวิเคราะห์ออกมาได้ดีพอสมควร แต่ดีกว่าเจ้าอื่นหรือเปล่าเนี่ยผมยังไม่สามารถการันตีได้เนอะอย่างนั้นนะต้องเทียบกับ Claude นะที่เขาถือว่าเก่งกว่า Claude เนี่ยเอาผมจะลองดูนะ Claude เขาสรุปให้ผมว่ายังไง เดี๋ยวผมจะกลับมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ นี่นะครับผมใช้ prompt เดียวกันเลย แล้วก็ใช้ไฟล์เดียวกันเลย เทียบกันให้เห็นจะๆเลยกับ Claude ที่ตัวที่เก่งที่สุดนะ Claude Opus 4.1 ที่ตัวที่เพิ่งออกมา แล้วเขาบอกว่า Claude ตัวนี้มันเป็น 75 ดอลลาร์ output นะ per million output แต่ ChatGPT เนี่ยแค่ 10 ดอลลาร์นะ ก็คือถูกกว่าClaude เนี่ยแพงกว่า 7.5 เท่าอย่างนี้แล้วกันนะ แต่ฉลาดน่ะมันเก่งบอกว่าเก่งพอกันนะเก่งจริงหรือเปล่า เดี๋ยวรอเขาวิเคราะห์กันนิดนึง เพราะว่า Claude เนี่ยเป็น agentic ด้วยนะครับที่เห็นชัดเจนคือถามไม่กี่คำถามก็หมดโควต้าทันทีนะเศร้าใจนะครับสำหรับ GPT-5 ก็เขาคงจะอยากให้เราจ่ายตังค์ละมั้ง เพื่อให้สมบูรณ์มากขึ้นนะครับ ผม test ให้อีกตัวหนึ่งเลยนะ ก็คือกับค่ายจีนที่กำลังมาแรงนะครับ ก็คือโมเดลที่เรียกว่า GLM 4.5 ซึ่งผมก็ได้โพสต์วิดีโอไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับ กับการเทียบโมเดลจีน 3 ตัวนะ มี GLM 4.5 แล้วก็มี Qwen ด้วยนะ Qwen เวอร์ชัน3 นะครับ ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกัน ไปลองย้อนกลับไปดูแล้วกันนะว่าใครเก่งไม่เก่งอย่างไรนะครับ แต่ตัวนี้มาแรงจริง เพราะว่าเขาบอกว่ามีความสามารถทัดเทียมกันกับ Claude เวอร์ชัน4 เลยนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมใช้ Claude เวอร์ชัน4.1 นะ คือที่เห็นชัดเจนแหละเขา GLM เนี่ยเขาคิดเร็วก็พยายามคิดอยู่ Claude เนี่ยวิเคราะห์อยู่นั่นแหละนะครับ ออกมาสักทีนะ บอกเลยว่าคิดนานมากๆนะ Claude Opus 4.1 เนี่ยฉลาดมากนะ แต่ว่าคิดนานมากเลย ก็เขาเอาข้อมูลมาวิเคราะห์เบื้องต้นให้กับเรานะครับ มีแนวโน้มเชิงกลยุทธ์ ซึ่งเท่าที่ดูผลลัพธ์ของการวิเคราะห์เนี่ยผมก็ค่อนข้างชอบเขาเหมือนกันนะ อย่างเช่นมีมุม opportunities หรือว่าโอกาสใหม่ๆนะครับ เช่นว่าวิดีโอบางอันเนี่ยคนชอบดู แต่ว่าคนอ่ะคลิกน้อย คือคนไม่ค่อยดูอ่ะ แต่ว่าพอคนดูแล้วดูเยอะอะไรแบบนี้นะ ก็ถือว่าเป็นมุมที่ดูน่าสนใจ GLM เนี่ยเขาทำเร็วมากแป๊บเดียวเสร็จเลย ก็คิดมาเรียบร้อยแล้วก็ข้อมูลเนี่ยบอกเลยแล้วว่าข้อมูลก็จะคล้ายๆกันกับ Claude นะ คือเหมือนกับพฤติกรรมใกล้ๆกันเลยนะครับ แล้วก็ตัวเลขก็คือตัวเลขมาเหมือนกันด้วย แต่เร็วกว่าเยอะ เอาจริงๆผมก็อาจจะตอบได้ไม่ชัดเจนนะครับว่าอะไรมันดีกว่าอะไรนะ เพราะว่าแต่ละมุมเขาก็มีการวิเคราะห์ที่แตกต่างกันไป แต่ถามว่าวิเคราะห์ถูกไม่ถูกเนี่ยก็น่าจะตอบตัดสินได้ดีกว่าเนาะ โดยจะพบว่าตัวทั้ง 3 ตัวนี้ก็ตอบถูกนั่นแหละ ก็ตัวเลขถูกต้องนะครับ แต่ว่าการตีความแล้วก็ความคิดเนี่ยว่าจะวิเคราะห์อะไรแบบไหนเนี่ย อันนี้ก็ต้องแล้วแต่โมเดลก็แล้วกัน ก็ถือว่าโอเคนะ ดีพอใช้ได้นะครับ อีกด้านหนึ่งที่เขาบอกว่าเก่งมากเนี่ยเขาบอกว่าตัว GPT-5 เนี่ยเก่งในการวิเคราะห์ข้อมูลที่เป็นข้อมูลสุขภาพด้วย โดยเขาใช้เทคนิคก็คือว่ามีการให้คะแนนแล้วก็เงื่อนไขต่างๆ ในการที่จะแบบว่าพูดคุยสอบถามข้อมูลสุขภาพอะเนาะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าข้อมูลสุขภาพสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมก็จะลองใส่ข้อมูลเข้าไปดูจากข้อมูลเนี่ย อันเนี้ยผมเอาเป็นข้อมูลโรคกระเพาะอะประมาณเนี้ยนะ ข้อมูลโรคกระเพาะนะครับ แล้วก็เอามาลองใส่ดูว่าเขาจะรู้ไหมว่าผมเป็นโรคอะไรเนาะ เช่นว่าปวดจุกเสียดบริเวณลิ้นปี่ ไม่สบายในช่องท้องส่วนบนอืดแล้วเลอบ่อยนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นโรคอะไร ลองดูซิว่าเขาจะตอบว่าอะไรนะครับ นี่ อาการที่คุณบอกมาเนี่ยน่าจะเป็นนะ มาแล้วนะครับกรดไหลย้อนก็ได้ หรือว่าโรคกระเพาะอักเสบก็ได้ ก็น่าใช่นะ ผมเอาอาการมาจากโรคกระเพาะอักเสบนี่แหละ ดูเหมือนเขาถูกเนาะ แต่ว่าเขาก็ยังมีโรคอื่นๆที่แนะนำด้วยนะ เช่นว่าเป็นแผลในกระเพาะอาหารหรือลำไส้เล็กส่วนบน อาหารไม่ย่อย หรือว่านิ่วในถุงน้ำดี ถ้ามีสัญญาณแบบนี้อันตรายก็อาจจะหลีกเลี่ยงนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เพราะว่าอันแรกที่เขาวินิจฉัยเลยเนี่ยก็คือโรคกรดไหลย้อนแล้วก็เพาะอักเสบ ก็ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวลองมาถามตัวนี้กันบ้างนะครับ GLM 4.5 นะ ค่ายจีนอันนี้คำถามแบบเดียวกันเลยว่าเขาตอบว่าอะไร ใช้ Claude เหมือนกันลองดู ข้อมูลวิเคราะห์จาก Claude นะครับ ใช้ข้อมูลแบบเดียวกันเป๊ะเลยนะ ก็บอกว่าโรคที่พบบ่อยน่าจะเป็นกรดไหลย้อนหรือโรคกระเพาะอาหารอักเสบคำตอบเหมือนกันแบบเดียวกัน ตอบไม่ได้เนาะว่าคือยังไงเนาะแต่ถามว่าคือตอบถูกไหมก็คือตอบถูกนั่นแหละ ตอบถูกเหมือนกัน แต่สำหรับค่ายจีนนะครับ GLM 4.5 นะ บอกว่าเป็นกรดไหลย้อนแล้วก็เป็นภาวะท้องอืดเรื้อรังนะ อาการที่เป็นไปได้อย่างเช่นโรคกระเพาะอักเสบก็อาจจะเป็นไปได้ ลำไส้เล็กส่วนต้นก็อาจจะเป็นไปได้ แล้วก็กลืนลมบ่อยอาจจะเป็นไปได้ คือดูแล้วใกล้เคียงกันนะทั้ง 3 ตัวนะ มันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบจริง ChatGPT 5 มันก็ออกมาแล้วเป็นแนวแบบโรคกระเพาะอักเสบก็ถือว่าค่อนข้างแม่น เพราะว่าเอาข้อมูลมาจากโรคกระเพาะอักเสบ อาหารอาจจะถูกต้องนะ แต่สุดท้ายก็เอาให้หมอช่วยวินิจฉัยช่วยตรวจร่างกายดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาสั้นๆเนาะให้เราเห็นว่า ChatGPT 5 เนี่ย GPT เวอร์ชันเก่งที่สุดนั้นนะมาประมาณไหนที่แน่ๆเนี่ยทำงานไว 2 คือโทเค็นหมดเร็วนะ แต่ใช้งานได้ดีพอสมควรภาษาอวยเรามากนะจะเป็นภาษาแบบกลางๆทั่วๆไปนะครับ ก็มักจะมีความเป็นกลางมากขึ้น แต่ก็แล้วแต่แหละว่าใครชอบหรือใครจะไม่ชอบนะ ในตัวฟรีหรอกแต่ว่าตัวเสียตังค์เนี่ยเขาจะย้อนได้นะ ตัวฟรีอาจจะใช้ GPT-5 ไปก็ถือว่าใช้ได้ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ อะไรชอบไม่ชอบนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ